สวัสดีครับอยู่กับช่องของทิศแสงทองฟินแลนด์นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ได้ เดินทางมาฮอด บ้านพักกรุงเทพเรียบร้อยแล้วครับเนาะ เพราะว่า หลังจากลงทำการแสดงอยู่ ด่านขุนทดเมื่อคืนนะครับอำเภอด่านขุนทดก็ได้ ตีรถเข้ามา พักอยู่บ้านพักกรุงเทพมันเนาะนะครับเนาะ เพราะว่ามื้อแลงก็ได้เดินอยู่ <coughs> วัด บางปิ้งนะครับ วัดบางปิ้ง กระทุ่มแบนเนาะครับเนาะ พุ่นล่ะอยู่สมุทรสาครมันต่อพอกันนะครับเด้อมื้อแลงเนาะครับเนาะ ทีมงานแสงทองฟินแลนด์มันต่อ ทำการแสดงสดอยู่พุ่นล่ะครับ วัดบางปิ้งมันต่อมื้อแลง มื้ออื่นก็พุ่นล่ะครับอยู่ ซอยวัดสะพาน4นะครับ บ่อวินเนาะครับเนาะ <coughs> อยู่หลังวัดสะพาน4เข้าไป ประมาณลึกเติบมันเถาะ มื้ออื่นมื้อก็อยู่ อ้อมใหญ่นะครับ อ้อมใหญ่แล้วก็ อยู่อ้อมใหญ่อยู่ ก็ลืมเบิ่งคิวเนาะครับเนาะลืมเบิ่งคิวลุงทิศก็ดี แต่ว่ามันก็มี26 27 28 29นะครับ คือฮอด29เพิ่นก็ได้งด รับงานนะครับงดรับงานเพราะว่า ก็สิทำการเปิด นะครับเนาะเปิดโกดังใหม่นะครับ เปิดโกดัง ขึ้นโกดังวันเถาะ ในวันที่1นะครับ เพราะว่ามหรสพก็ มี หมอลำคณะใหญ่เนาะครับเนาะชื่อดังนะ ธีรพงษ์ ศิลปินผู้ไทยวันเถาะ ในด่านวันที่1วันเนาะ ก็อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจด้วยครับเด้อครับเนาะ ครับตอนนี้ครับ ทีมงานเราก็ได้มา ฮอด กรุงเทพเบิดทุกคันแล้วเนาะครับเนาะรถอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็ได้มาถึงเมื่อกี้นี่ครับถึงเมื่อกี้ ทางด้านรถอาจารย์นักดนตรี เนาะครับเนาะ <coughs> ว่ามื้อแลงก็สิ ได้ออกไปประมาณ บ่าย 2นะครับ บ่าย 2ก็สิเดินทางออกไปเพราะว่ามันก็ อยู่พุ่นเนาะครับเนาะ อยู่ปทุมแบน อยู่ วัดบางปิ้งพุ่นละเลาะปทุมแบนพุ่นเนาะครับเนาะสมุทรสาคร มันค่าเกิดรถติดนะครับมันก็สิอันนี้ ก็ต้องไปทะเบียนใบนะครับไปทะเบียนใบ <coughs> นี่ครับออกกำลังกายเนาะครับเนาะ ออกกำลังกายยามมื้อเช้าเพราะว่า อยู่ <coughs> ในบ้าน พักกรุงเทพก็ดีไปอย่างหนึ่งนะครับมันมีเครื่องออกกำลังกายเนาะครับเนาะ ว่าลุงทิศตื่นขึ้นมาสมมุติว่าตื่นขึ้นมาแต่เช้าก็ได้มาออกกำลังกายก่อนนะครับ ก่อนสิไปอาบน้ำอาบหยังเนาะครับเนาะ นี่ครับ เป็นเครื่องออกกำลังกาย อยู่ในสวนหย่อมนี่ก็มี2จุดนะครับอยู่สวนทั้ง คุณก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับสวนตะวันตกนะครับเนาะมีอีกจุดหนึ่ง เครื่องออกกำลังกาย โอ้ดีครับ มื้อแลงก็พ้อกันนะครับเด้ออยู่วัดบางปิ่งเนาะครับเนาะมื้อแลงก็ดี ทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะครับ เห็นอยู่ วัด ทำการแสดงสดอยู่วัดบางปิ่งวันหอมแรงนะครับ เพราะว่าทางด้านเครื่องเสียงเวทีเพิ่นก็ ใน มาบ่ทันนะครับมื้อนี้มาบ่ทัน เครื่องเสียงเวทีมาบ่ทันเพราะว่า ต้องสิไปรัดอยู่พุ่นล่ะครับวัดสะพาน4นะครับ เพราะว่าเพิ่นก็สิเดินทางไปถ่ายพุ่น ทางด้าน บริษัทเพิ่นก็ โทรมาอยู่ แต่ว่าเครื่องเสียงเพิ่นบ่รับปากว่า สิไปทันเนาะครับเนาะ ก็เลย ให้หาเอาเครื่องเวที เวทีใหม่เพื่อนต่อ เพราะว่า เวทีมันก็ บ่คือเก่านั่นต่อมันตั้งยากเนาะครับเนาะบ่คือแต่เก่าคันคือแต่เก่าอั่น ตั้งประมาณ2ชั่วโมงก็แล้วแล้วนะครับ นี่บ่แม่นเนาะครับเนาะ คันตั้งแต่เช้าก็จนบ่ายเพื่อสิแล้ววันเนาะนะครับ มันก็เลยบ่รับปาก ตั้งแต่ <coughs> ใส่ <coughs> ฉากใส่หยังนี่ก็โดนแล้ววันดอกแล้วก็มีไฟมีหยังอีกวันดอกคือแต่เก่าก็ตั้งไว้ บ่เกิน2ชั่วโมงนะครับก็แล้วนะครับเนาะ นะครับ ทีมงานเราก็ได้มาเบิดครบเบิดทุกคันแล้ววันเถาะ เพราะว่าทางด้านรถอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็เขาได้เข้ามา บาง สักครู่เมื่อสักครู่ว่างั้นเนาะครับเนาะ เพราะว่า <coughs> มินิบัสก็ได้จอดไม่เรื่อยนะครับ จอดไม่เรื่อย ก็บ่ได้ฟ้าวได้ฟัง เพราะว่าออกจากอันนี้ลุงทิศก็ได้แล่น ออกมา ครับออกมาทั้งเส้น ชัยบาดาลเนาะครับเนาะชัยบาดาลออกมา เข้าสระบุรีเลยนะครับ รถอาจารย์นักดนตรีอาจเพิ่นจะย้อนกลับออกไปทาง ด่านขุนทดเพิ่นก็บ่จักนะครับ สงสัยอยู่ <coughs> เพราะว่าลุงทิศมานี่บ่ได้สวนกับ ทีมงานจักคันมันเถาะ <laughs> สงสัยเพิ่นจะย้อนกลับออกไปเพิ่นบ่จักนะครับ เพราะว่ามันออกมาถึงนี่ครับเส้นลพบุรีนี่เนาะครับเนาะเส้นลพบุรีชัยบาดาลนะครับ มันออกจากลานขุนทดมาก็ประมาณ50โลนะครับ มันออกมาที่แล้ววันเถาะ ออกจากปากซอยมาก็ มาชัยบาดาลก็41โล41โลตอนนี้ ป่านนี้ก็ แต่ว่า <coughs> 66โลนะครับออกจากงานมาก็ฮอดสระบุรี66โล มาก็เที่ยหันออกมาปากซอยก็สิประมาณจัก2-3โลนี่ครับ บ่ไกลว่าเนาะบ่เกิน2โลหรือ3โล นั่นล่ะอย่างอันนี้ก็ประมาณ70แม่นบ่ครับ70ฮอดสระบุรีจากสระบุรีมานี่ก็ ประมาณ6-70โล100กว่าโลนะครับบอกง่ายๆ100กว่าโล ครับ มื้ออื่นนี่ก็อยู่ ซอยหลัง วัดสะพาน4เนาะครับเนาะอยู่พุ่นล่ะครับ ข้างปั๊มน้ำมันน้ำมันปตท.เพิ่นเปิดใหม่ครับ ที่เคยไปอยู่ตั้งแต่ต้นปีพุ่นเที่ยวหนึ่งนะครับ ไปแล้วหม้องนั้น มื้อฮื้อก็ อยู่ อ้อมใหญ่นะครับ อ้อมใหญ่วัดอ้อมใหญ่แล้วก็มื้อต่อไปก็เทพรักษ์เนาะครับเนาะเทพรักษ์ วันที่29ครับ มื้ออื่น27อยู่วัดสะพาน4บ่อวิน28ก็อยู่อ้อมใหญ่29อยู่เทพรักษ์ ใครอยู่เพราะว่า คันมาโซนภาคกลางนี่ก็อยู่3มื้อ4มื้อออกไป ภาคอีสานก็3มื้อหรือ4มื้อจั่งซั้นนะครับก็บ่ได้ อันโดดไปโดดมาเนาะครับเนาะมันก็เป็น ต่อเนื่องอยู่นะครับ <coughs> นี่ครับลุงทิศก็ จะได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อ มื้อแลงก็พ้อกันเนาะครับเนาะทีมงานแสงทองอยู่ วัดบางปิงมันดอก ครับเนาะ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อบ่ข้ามโฆษณาเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิศ สำหรับคลิปนี้ลุงทิศก็จะได้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ